ຕອນນີ້ເຮົາມາຢ້ຽມຢາມຄະນະທີມງານເຮົາຢູ່ທີ່ເມືອງທ່າແຕງທຸກທ່ານ ດຽວໄປເບິ່ງເປັນຈັ່ງໃດ ມາທັກທາຍເພິ່ນ. ສະບາຍດີ. ໂອ້ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ບໍ່ເຫັນດົນເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ເອີຍ
ໂອ້ ມາກໍບໍ່ບອກ.
ບອກອີຫຍັງກໍໂທບອກ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຈະມາຄຸຍວຽກກັນທຸກທ່ານເນາະ. ດຽວຄຸຍວຽກວາງແຜນງານໄດ້ບໍ່ນີ້ກັບຄະນະເຊກອງເນາະ ແຂວງເຊກອງ. ນັ່ງນີ້ໂລດເຈົ້າ ນັ່ງນີ້ແຫຼະ ຈັ່ງເຫັນຢູ່ໃນຈໍ. ຊິຂຽນຕົວນີ້ໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ນີ້ກໍໄດ້ ຈັ່ງເຫັນ ຖ້າຈະບໍ່ເຫັນຫຍັງ. ຊິເວົ້າເລື່ອງແຜນກ່ອນ ຊິເວົ້າສອງຂໍ້ເດີ. ຂໍ້ທີໜຶ່ງ ຊິເວົ້າເລື່ອງແຜນການຕະຫຼາດເຮົາແບບສັ້ນໆ. ສອງ ແລ້ວກໍຊິເວົ້າເຖິງວິທີເຮັດວຽກ. ເທື່ອເອື້ອຍຈັ່ງໄປຄຸຍກັບເອື້ອຍຜູ້ລ້ຽງ ໂອ້ຍ ກັບອັນນັ້ນ ໄອ້ພວກ <laughs> ວ່າເອື້ອຍນີ້ຊິວາງແຜນກັນຈັ່ງໃດ ແລ້ວກໍຄັນວາງແຜນແລ້ວຊິເລີ່ມມື້ໃດ ເດວ່າ ເອົາພວກໃກ້ໆເຮົາກ່ອນນະ. ແຕ່ວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດຮູບແບບໃດ ເພາະເຮົາມີລະບົບແຈກຂອງຟຣີໃດ ມັນມີລະບົບແຈກຂອງຟຣີໝົດ. ດຽວເອື້ອຍເບິ່ງຕົວນີ້ເດີ ລະບົບມັນນະ ມັນໄປໄດ້ດີມາກໆເລີຍ. ແຜນເຮົາເປັນຊີ້ເນາະ ແຜນເຮົາຊີ້ຊະ ເພາະເຮົານີ້ກໍຄືຜ່ານມາແຫຼະ ເປີດບິນເນາະ 410 ບາດແມ່ນບໍ່ ຂອງເຮົາເນາະ. ນີ້ຄືເປີດບິນ 410 ບາດ ຄື 410 ບາດເດ້ 450 ບາດປຶບເນາະ ເຮົາເປີດບິນຊື່ໆ 410 ບາດເນາະ ສາມາດໄປແນະນຳໂລດ ແນະນຳນີ້ນະ ຕົວຢ່າງຄືແນະນຳໜຶ່ງຄົນໄດ້ 225 ບາດ.
ຄ່າແນະນຳ.
ແມ່ນ ເຂົາສະໝັກຊື່ 225 ບາດ.
ຄັນເຂົາປິດຫັ້ນເດ?
ເຂົາປິດກໍຕ່າງຫາກ.
ເຂົາປິດ 425 ເອີ 405.
ຕົວນີ້ສະໝັກ 410 ບາດ.
ໂອ້ 450.
ນີ້ເຂົາສະໝັກໄດ້ນີ້ ແນະນຳເຂົາສະໝັກຊື່ ເຂົາຈະໄດ້ຄົນໜຶ່ງ 225 ບາດ. ເຂົ້າໃຈບໍ່? ອັນນີ້ຄືວ່າເຖິງແຜນເຮົາຫັ້ນ ແຕ່ວ່າໂຄງສ້າງເຮົາໜຶ່ງແຕກຫ້າ.
ຕິດໂຕຕ່າງຫາກບໍ່?
ບໍ່ ເປັນ 10 ແລ້ວແຕ່ ແຕ່ວ່າຕ່ຳສຸດຫ້າ. ໂອ້ ມັນຈະຊິໄດ້ໂຄງສ້າງທາງບໍລິຫານ. ແຕ່ຄັນວ່າເຮົາໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໄດ້ເງິນຄ່າແນະນຳ ກໍເຂົາຊື້ຂອງກໍໄດ້ເງິນ ແຕ່ວ່າມັນຊິບໍ່ໄດ້ທາງບໍລິຫານ. ບັດນີ້ສົມມຸດວ່າເນາະ ບັດນີ້ຕຳແໜ່ງຂອງເຮົານີ້ແມ່ນຕຳແໜ່ງເຮົາປິດນີ້ VIP VIP ນີ້ 500 ຄະແນນ ສະສົມກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ. ຄົບ ຖ້າເປັນ VIP ສະແດງວ່າເວລາຄົນນີ້ຊື້ຂອງ ຄືສົມມຸດວ່າເຂົາຊື້ 100 ຄະແນນເນາະ ເຮົາ ບໍລິສັດຈະຄູນໂລດ 250 ເປີເຊັນ.
100 คะแนนต่อ250 บาท ถ้าเป็น VP นะ
อืม
ผู้นี้ซื้อ100 คะแนนนะก็ได้
250
200แล้วแต่สินะ100แน่เนาะบัดนี้100 คะแนนเนาะเนาะ
อืม
ถามว่า100 คะแนนเบิดหาคนปึ๊บเฮาสิขึ้นตำแหน่ง Bronze Builder
อืมอืม
ขึ้น Bronze Builder ปึ๊บได้ค่าบริหารตัวนี้นี่ ทั้งหมดนี่10% all sale
อืม
เข้าใจป่ะมันสิได้ค่าบริหาร10%โลดถ้าว่าเฮามันหาคนคนละ100สิได้ คันหาคนนี่มีคนละ200บัดนี้เห็นบ่ สิได้ก็ ค่าแนะนำเขาก็ได้อยู่แล้วเนาะแต่เขามีแต่200
อืม
PV เด้นี่ หาคนมี200เบิด ที่ขึ้นตำแหน่งต่อมาตำแหน่ง SB ได้ค่าบริหารอีก20%
อืม
ภายในเป็นสิ่งนี้เห็นป่ะ คันเขามีคนละ300บัดนี้เห็นป่ะ ก็ต่อมาสินะ คันเขามีคนละ300เนาะเนาะ300เขาสิขึ้นตำแหน่ง Gold Builder ตัวนี้จะได้ค่าบริหาร30%มันจะขึ้นไปขึ้นไปจังซี่ เนาะอันนี้คือว่าแผนสั้นๆให้ฟัง
อืมอืม
อ๋ออันนี้คือบริหารแต่บริหารหาคนอันนี้แม่นบ่เกี่ยวกับกิจกรรมประชุมเด้
อืม
บ่เกี่ยวกับกิจกรรมประชุมบัดประชุมมันต่างหาก อันนี้คือสั้นๆที่จริงมันได้32ทางแต่ว่าสั้นๆให้ฟัง เนาะตัวนี้เอื้อยพอเข้าใจเนาะ เข้าใจเนาะตัวนี้คือว่าถึงค่าบริหารมันได้จังไดมันได้สูงสุดถึง50%เพราะว่าหยัง ถามว่านี่เนาะถามว่าอันนี้ผู้นี้มี500คือกันเพราะว่าเขาเป็น VP 500บ่
อืม
ถ้า5คนนี่เป็น500เบิดเด้อนี่500เบิดเนาะ500เบิดเนาะ500เบิด5คนเนาะ
อืม
เฮานี่สิขึ้นตำแหน่ง Super VP เนาะจะได้ค่าแนะนำจากตารางนี่300%ได้300%เด้
เขาหาคนมาแนะนำ
แม่นแม่น
เอาแนะนำคนมา
แม่นแต่ว่าเฮาสิขึ้น Super VP แต่ว่าหาคนที่เฮาแนะนำมาเขาเป็น VP ก่อน
โอ้
แล้วเฮาสิได้300%จากเขา
อืม
บัดนี้เฮาได้ค่าบริหารอีก 50% แม่นแม่นแม่นบ่มีระยะเวลาเด้
ก็ต้องเต็มเบิดหาแม่นบ่จังได อืม
ครบระยะเฮาใช้ค่าบริหารจากทีมทั้งหมดใต้ล่างอีก50%ถึง150%บัดนี้ นี่ค่าบริหาร
อืม อืมอืม
นี่ค่าบริหารตัวนี้เป็นค่าแนะนำ
ถ้าเฮาลงซอย
แม่นบ่มีซ้ายบ่มีขวาเพียงของเราบ่มีซ้ายบ่มีขวา
อืมอืม
ตัวนี้ย่อๆเนาะ บัดนี้วิธีเฮ็ดเด้บัดนี้วิธีเฮ็ดเฮาพวกเฮ็ดเด้อ มันสิมีเฮา meeting มันสิมี เฮาตอนเฮาเดินงาน S2 กับ S3 S2 นี่แม่นเฮา meeting จะประชุม หาคนขึ้นไป S3 นี่แม่น center เห็นบ่
อืม
center เข้าใจอยู่แล้วเนาะ บัดนี้มาเบิ่งเนาะจงสิว่า S2 กับ S3 นี่ S2 นี่ใส่เรือนของสมาชิก
อืม
S3 ใส่เรือนก็ได้หรือสิเอาโรงแรมบ้านพักก็ได้แต่ เอาไว้นะ บัดนี้ตัวนี้เนาะ S2 นี่ประชุมนี่5คนขึ้นไป
อืม
S3 นี่แม่น20คนขึ้นไป
อืม
นี่คืออย่างน้องลงเดี๋ยวนี้แม่นเฮามาสิวางแผนกันแบบนี้เนาะตัวอย่างคือ
มาประชุมนี่20ขึ้นไปเนาะ
ถ้า 20ขึ้นไปแต่ว่าเป็นสิต้องสิแบ่งให้ฟังเด้อนี่นะ ตัวนี้ S2 เนาะ S2 เนาะอันนี้ S3 เนาะ
อืม
วิธีเฮ็ดเนาะตัวอย่าง S2 นี่ คนที่จะ คนเป็นผู้นำพา ตัวอย่างคือเป็นผู้นำพาปึ๊บต้องเป็น VP ก่อนเนาะ เป็น VP แล้วเอื้อยนำพาคนเอาคนมาผสมหาคนสมมุติเด้อ 1 2 3 4 5 คน
อืม
หาคนปึ๊บได้กาแฟฟรี1กล่องโลด
อืมเป็นคนเฮานะ
นี่นะเอามาฟังนี่นะเอามาฟังได้กาแฟฟรี1กล่องเลย
อืม อืมอืม
แบบนี้นี่ บัดนี้เนาะ กาแฟฟรี1กล่องถ้า เอามา10คนได้2กล่อง
อืม
ตัวนี้ขั้น S2 เขาสิแจก ประมาณนี้แต่ว่าบัดนี้เขานำมาปุ๊บผู้นี้สมัครก็ได้225 บาท
อืม
สมัครก็ซื้อ225 บาทสมัครก็ซื้อเขาก็ซื้อของปุ๊บก็ได้250%
อืม
เข้าใจบ่ แต่ว่ามานั่งปุ๊บได้บัดนี้ไผก็ตามที่เป็น VIP นะที่ยังเขาเอื้อยเป็นเจ้าภาพ สมาชิกก็เป็น VIP เขาเอามาเขาก็ได้กัน
อืมอืม
ของไผของลาวเข้าใจบ่อันนี้คือวิธีตัวที่หนึ่งคือขาประสุอันนี้แม่นหาคนก็จัดได้เลย อย่างคือใบสีได้เป็น VIP เนาะใบสีเป็น VIP แล้วหาคนมาฟังเขาแล้วปุ๊บเราก็ได้กาแฟหนึ่งกล่องบ่ได้ซื้อ
อืมอืม
คนที่อยากซื้อก็ซื้อบ่ซื้อบ่สมัครก็แล้วแต่แต่ว่าเราได้ฟรีหนึ่งกล่องโลด
อืมอืม
เป็นเราจะเฮ็ดจังซั่นเด้แต่ว่ากาแฟที่แจกเป็นกาแฟเคลียร์
ไปเครียด
แม่นเอาของเคลียร์มาแจก
อืมอืม
เอาแซงไปเข้าไปเขาบ่แจกเขาแจก
อืม
เห็นบ่เฮาเฮ็ดจังซี่คือว่าส่งเสริมคนให้มันง่าย คือว่าเขาจะหาคนง่ายตัวนี้นะ มีแต่ว่าเวลาไปชวนคนก็ เจ้าจะได้ของฟรีว่าซั่นก็มีแต่ว่าคันจะเป็นของฟรีคันจะ S2 จะเป็น VIP แล้วจะมีสิทธิ์ คือยังพอแวงแล้วเป็น VIP เด้
อืมอืม
แล้วก็มีสิทธิ์เอาหาคนมาปุ๊บแล้วก็ได้กาแฟฟรีเลยนี่
อืมอืม
ถ้ามาฟังเสียผู้นี้สมัครซื้อสมัครเราแนะนำเองเท่าไหร่225 บาทต่อคน ว่าคันว่าเขาซื้อให้ขากันได้250% เก็บคะแนนเที่ยวมันมีอยู่แล้วตามระบบมันมีอยู่แล้ว
อืมอืม
อันนี้คือบอกถึง S2 หาคนขึ้นมาจัดแต่คันเอามา4คนบ่ได้เด้
อะไรแต่หา
แม่นได้แต่หาขึ้นไป
หาขึ้นไป
หาตัวหนึ่งกล่อง
อืมอืม
นี่นะ
อืมหาคนตัวหนึ่งกอง
แม่น10คนละ2กล่อง ก็จะเนาะตัวนี้คือส่วนของ S2 เฮามีติ
อืมอืม
ถ้า S3 นี่เป็น center มานี่เนาะ center เนาะ center นี่ก็คือเอาเงินเอาก็ได้แต่ว่าต้อง20คนขึ้นหมายความว่าจังไดเงื่อนไขการเป็นเจ้าภาพไผจะเป็นเจ้าภาพเป็นสิ ตัวเอ้ยเป็นเจ้าภาพเนาะเป็น VP ก่อนแล้วก็มีแต่สมาชิกหาคนนี่ให้มีหาคนก็ได้หาคนคือไอ้นับตัวเก่ามีจักคนแต่ว่าหาคนนี่สมัครซื่อๆก็ได้
อืม อืม อืมอืม
สมัครซื่อ10สมัครซื่อ10ก็อย่าหาคน มันนี่ก่อนที่จะ center นี่หมายว่า ผู้ที่สมัครซื่อๆนี่เวลา center นะเขาสมัครซื่อบ่ทันเป็น VP ก็ตามถ้าผู้นี้เอามาได้หาคน นี่นะ มาเขาก็ได้กาแฟหนึ่งกล่อง
อืม
เอามา10คนเขาได้2กล่อง
อืมอืม
ผู้นี้เหมือนกัน นี่เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน นี่นะเขามาหาเขาก็ได้หนึ่งกล่องหาหนึ่งกล่องหาหนึ่งกล่องมันหาคนหาไซได้สหายบ่นี่
อืม
ได้สหายคนอะไรที่มาความ มันเอื้อยได้ยังบ่นี่ ไอ้น่ะเอื้อยได้ยังบ่นี่ก็คือเวลาเขาจัด center เนาะจัด center ปึ๊บเนาะ ยอดเกิดขึ้นคันเขาสมัคร ในพวกนี้เขาหาคนน่ะเขาสมัครไผก็ตามสมัครเอื้อยได้เพิ่มอีก5%
อืม
ได้ 5% แล้วนี่2 PV เกิดขึ้นเท่าใดในห้องประชุมนั่นได้ 50%
อืม
PV นะโดยที่ว่าคนนี่เป็นไซลายกับยามาห่วม
บ่
ได้หมด ใช่ป่ะข้อ
อืมอืม
2แล้วข้อที่3บัดนี้ ข้อที่3บัดนี้ก็คือ ถ้าว่าข้อ3ถ้ายอดเกิดขึ้นในนี่1,000คะแนน ก็ได้อีก1,000 บาท อันนี้มันเจ้าภาพ
อืม
แจกของบริษัทแจกหมดแต่ว่านี่ครับเป็นเจ้าภาพสิ
อืมอืม
อันนี้คือว่าถึงเจ้าภาพวิทยากรต่างหาก วิทยากรกับค่าวิทยากรต่างหากคนนั้นกัน
อืม
นี่คือว่าถึงกิจกรรมที่เขาลงบริษัทเขาจะจ่ายตามนี้โลดเนาะ
อืม
ตามนี้ตามนี้ตามนี้ไปโลด แต่คันว่าเขาสมัครเขาแนะนำเองอันนั้นก็เป็นเงินอยู่แล้ว บัดทีมงานถ้าเขาเป็นซูเปอร์พี่แต่ล่างเกิดขึ้นเท่าไหร่เขาก็ได้อยู่แล้วเนี่ย 50% ถึง 150% ครับมันต่างหากอันนี้คือว่าซึ่งส่วนเฮาขับเคลื่อน
อืมอืม
เนาะนี่คือมือวันจังหน่อยนี่วันจันทร์เดินทางไปเชกองแม่นกิจกรรมตัวนี้นี่ กิจกรรม S2 นี่แต่ว่า ผู้เป็นเจ้าภาพก็มีผู้นำพามาก็มีเขามีของเขาแล้วนะ
อืมอืมอืม
มันง่ายคือสารวัตรนี่กันเมื่อวานนี่ก็ไปแจกอันนี้กาแฟนี่แบบนี้แหละคนก็เต็ม
อืม
คนก็เต็มหมดนะ เมื่อเช้านี่ก็ยังว่าเคลียร์กันเลยนะเขาจะ ยอดขายมันมีของมันเองระบบมันรันเอง มันเฮ็ดแบบนี้คือระบบมันไป
แต่อยู่สารวัตรก็ให้ซุ่มนมกันหยัง
บ่เกี่ยวซุมนุมด้วยเฮือนไปเฮือนมันไปสิแล้วเฮามานั่งคุยไปนะ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ไป
ก็ธรรมดา
เฮาบ่ได้เฮ็ดแบบไปหยังเฮาเฮ็ดแบบ เขาก็เปิดแขวงเลย
เจออ๋ออืม
สินะเฮานั่งอยู่เฮือนแล้วปิดประตูคุย
อืมอืม
เฮ็ดแบบพี่น้องมาหากันซื่อๆนะ
บ่เฮาบ่เอาห้องโรงแรมบ่เอาเด้
อืมอืม
คันโรงแรมบ่ได้เด้ แบบนี้สินะเฮาคุยกันแบบนี้ได้นี่กิจกรรมมันเกิดขึ้นแล้วเด้
อืม
คือสินี่นะนี่ครับมิตินี่ มี5คนนี่อ่ะ เขาเอาก็ปึ๊บได้1กล่องเลย แต่แค่เขาซื้อของนี่เขาสมัครนี่ก็เป็นเงินเลย
อืม เป็นเงิน
ขนาดเครือข่ายพันมาเขาเอามาถ้าแต่เขาสมัครซื้อของตัวจะได้เงิน
อืม
อันนี้เขาได้ถึงของฟรีได้ถึงนี่ฟรี สินะคือใน S2 คัน S3 นี่ก็แม่นเขาต้องมีหาคนแล้วหาคนมาประชุมกันก่อนวางแผนเพื่อเขาเอามาคนละหา บ่ซักก็แจกกาแฟเขาคนละกล่องบัดเขาเอามาฟังเขาก็ต้องมีการซื้อมักบัดเอื้อเป็นเจ้าภาพไว้นี้
อืม
เดี๋ยวนี้ก็บ่ทันลงพังต่างหากเด้
เป็นต่างเนาะ
ต่าง ลงพังนี่ต่างเห็นป่ะอันนี้คือกระบวนการมันสิแบ่งกระจายออกมาในแผนการตลาดกับแผนกิจกรรม
อืมอืม
แผนกิจกรรมนี่จ่ายต่างหากแผนการตลาดจ่ายต่างหาก มันมีสองอย่าง
อืม
โอเคเลยเนาะมาแผนการตลาดมันมี2แผนบัดนี้ใส่แผนแสงสามวงบวกบัดนี้
อืมอืม
เห็นบ่ตัวนี้นี่ตัวแผนเพชรเมืองลาวนี่เขาจ่ายเป็นรายมื้อ
ว่า
เพชรเมืองลาวจ่ายเป็นรายมื้อแต่ว่าเนี่ยแสงสามวงจ่ายเป็นรายอาทิตย์ทุกวันพุธ
อ๋อ
หมายว่าเฮาต่างกันจ่ายนะ
อืมอืม
บัดนี้เนาะก็คือในแผนแสงสามวงนี่ ทุกการขายนี่ ของสินค้าเนี่ยมันก็ไปลงแผนแสงสามวงอีกได้อีกตัวนะ
ว่า
มันได้2เด็กเข้าใจบ่ มันได้2เด็ก
อืมอืม
ได้ต่างหาก แผนกวดสอบทางโทรศัพท์สั่งสายขวาเนี่ย ก็ต่างหากแต่ว่าตอนนี้เฮาหลินแผนเฮาแต่ว่า เกิดการซื้อขายมันไปลงแผนแสงสว่างอีก2อย่าง ນີ້ຄືວິທີເຮັດວຽກເຮົາ
อืม ได้ทั้งสอง
ໄດ້ທັງສອງແມ່ນເຮົາເຮັດວິທີແບບຄືແບບວ່າໄປມອບປະໂຫຍດໃຫ້ຜູ້ຄົນນັ້ນນະຈົບນີ້ມອບປະໂຫຍດມອບປະໂຫຍດເຮົາ meeting ນີ້ກໍເກີດນີ້ແຕ່ຄັນວ່າເອົາມາສາມຄົນຊິບໍ່ໄດ້ກາເຟຟຣີເດ້ຕ້ອງຫ້າຄົນຂຶ້ນ
อืมอืม
ມັນຈະມີຕົວນີ້ໃຫ້ສຳລັບແບບໃນກໍລະນີວ່າເຮົາຈະທຳ meeting ເອົາ meeting ຄັນ center ນີ້ແມ່ນເຮົາໄປ VIP ແລ້ວເຮົາມີຫ້າຄົນເອົາຫ້າຄົນມາປະຊຸມກ່ອນເຮົາຈຶ່ງຈັດໄດ້ຕົວຢ່າງຄືເອື້ອຍຊິເລີ່ມເຮັດວຽກໄດ້ນີ້ເອື້ອຍກໍຈັດ S2 ກ່ອນຜູ້ໃດເອົາພໍ່ແຫວງມາເອົານີ້ມາໃຫ້ໄດ້ຫ້າຄົນນະຫົກຄົນກໍແລ້ວແຕ່ວ່າມາປະຊຸມກັນຢູ່ນີ້ດຽວປະຊຸມກິນເຂົ້ານຳກັນຢູ່ນີ້ບໍລິສັດມາເວົ້າມາວາງແຜນໃຫ້ເຂົາໄດ້ຫຍັງກໍຫຍັງກໍນີ້ຂໍ້ໜຶ່ງກ່ອນໃຫ້
อืม
ຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວເຂົາຊິວາງແຜນ center ກັບພວກຫ້າຄົນເອງຢາກໄດ້ກາເຟຟຣີບໍ່
อืม
ຢາກໄດ້ບໍ່ໂອ້ຢາກໄດ້ເດີ້ຄັນຊັ້ນກໍວາງແຜນແລ້ວເອົາວັນທີເທົ່າໃດເຮົາມາຈັດຢູ່ນີ້ຢູ່ນີ້ນະບໍ່ຕ້ອງເອົາບ່ອນອື່ນ
อืมอืม
ເອີຈະເອົາມາຫ້າຄົນເຈົ້າກໍໄດ້ຟຣີໜຶ່ງກ່ອງຄັນເຂົາສະໝັກເຈົ້າກໍໄດ້ຄົນລະ80,000 10ຄົນໄດ້800,000
อืม
ໃຫ້ເຂົາຊື້ຂອງເຈົ້າກໍໄດ້250%ຄະແນນເກັບທ່ອງທ່ຽວຟຣີຈັ່ງຊີ້ແຫຼະນະເວົ້ານະງ່າຍໆບັດນີ້ເວລາເຂົາຂາຍປຶບມັນຊິມີສິນຄ້າຂອງແສງສະຫວ່າງວົງຍອມແລ້ວຕົວໃດຊິຊື້ແສງສະຫວ່າງວົງໄປລົງພັງອີກເຈົ້າ ກໍໄດ້ເງິນແສງສະຫວ່າງວົງອີກເຂົ້າໃຈບໍ່ມັນເຮົາເຮັດແຜນສອງແຜນແບບນີ້ມັນຊິຄຽງ ຄູ່ກັນໄປ
อืม อืมอืม เขาซื้อสินค้าคนนั้นคนละหม้องบ่
ຊື້ຈາກເພຈພວກເຮົາເລີຍແຫຼະ
โอ้ซื้อจากเพชรเมืองลาวแต่ว่าลงคะแนน
ມັນໄປເບິດ ສອງ
มันไปเองมัน
ໄປເອງມັນ
อ๋อ
ເພ
สองพังอยู่
ຈເມືອງ ລາວຈັດການເອງ ເບິດ
ตัวแสงสว่างวงก็อยู่กับนี่เบิด
ຢູ່ເພຈ ລາວເບິດເບີກ ເງິນກໍເບີກໃຫ້ເພຈເມືອງລາວເບິດບໍ່ໄດ້ເບີກຂອງ
อ๋อ คิดว่าไปซื้อสินค้าอยู่หั้นอีกแล้วก็มาซื้ออยู่นี่อีกบ่แม่นเนาะ
ບໍ່ ບໍ່ບໍ່ ບໍ່ບໍ່ບໍ່ ບໍ່ ແມ່ນ
สินค้า ก็อยู่นำเพชรเมืองลาวเออ
ຢູ່ນຳເຮົາ ເບິດເລີຍ
อืม
บ่
ຢູ່ເພຈເມືອງລາວເບິດເລີຍທຸກຢ່າງຜ່ານເພຈເມືອງລາວເບິດເພຈເມືອງລາວເບີກເงิນພ້ອມນະ
อืม
ໃຄວ່າກໍວ່າແສງສະຫວ່າງເຂົາໃຫ້ເຮົາເຮັດແທນບໍລິສັດເຂົາເບິດນະ
อืมอืม
ບໍ່ກ່ຽວກັບຂອງເຂົາເຂົາມີແຕ່ວ່າໃຫ້ແສງສະຫວ່າງສາຂາໃຫ້ເປັນຫ້ອງປະຊຸມມັນໃຫ້ ເປັນຫ້ອງປະຊຸມເຮົາເລີຍເຂົາບໍ່ໃຫ້ເຮົາໄປເຊົ່າໂຮງແຮມໃຫ້ໄປໃຊ້ຫ້ອງການ ເຂົາສາລະວັນ ໃຊ້ຂອງເຂົາ
อืม อืม อาจารย์ก็ไปลงใส่อยู่หั้นบ่
ເຮົາໃຊ້ຫ້ອງການເຂົາ
โอ้
ຈົບ
อืมอืม
ແຕ່ຂອງຢູ່ນຳເຮົາລົງຍອດກໍເຮົາລົງ
อืม
ເບີກເງິນກໍເຮົາເບີກເດ້ບໍ່ແມ່ນເຂົາເບີກໃຫ້ເຮົາເດ້
อืม
ຄືເບີກເງິນເອື້ອຍເບີກຜ່ານແສງຜ່ານເພຈເມືອງລາວເບິດບໍ່ໄດ້ເບີກຜ່ານແສງສະຫວ່າງວົງແຕ່ວ່າຜັດພັງແສງສະຫວ່າງວົງ
บ่เกี่ยวกับบริษัทเขา
ບໍ່ກ່ຽວກັບຕົວນັ້ນ
ทีมงานเขาก็มาพี่คือเก่า มาซื้ออยู่พี่เบิด
ບໍ່ທີ່ວ່າເຂົາກໍເສີມເຂົາເນາະ
โอ้
ບໍ່ກ່ຽວກັບເຮົາເດ້
บ่
ມີແຕ່ກຸ່ມຂອງເຮົາ
โอ้
ພວກນັ້ນເຂົາຂາຍແຜນເຂົາເດ້ຄົນລະອັນເຮົາຂາຍແຜນເຮົາແຕ່ວ່າເຮົາໄດ້ສອງອັນ
อืมอืม
ແຕ່ເຂົາຂາຍແຜນເຂົາໄດ້ແຕ່ອັນດຽວເຂົ້າໃຈບໍ່
เขามีแต่พังเดียว
อืม อืมอืม
ເອີຂອງເຮົາມັນມີ ສອງລະບົບ
เออมีสองพัง
ໄປລົງພື້ນທີ່ເຂົາບໍ່ມີແຈກຊິໄດ້ເດີ້ ບໍ່ກ່ຽວກັບເຂົາເດ້ນີ້ ລົງພື້ນທີ່ ອັນນີ້ມັນແຜນເພຈຂອງລາວ ອັນຕົວນີ້ເຂົາບໍ່ຈັກເຮົາເດ້ ເຂົາຈັກແຕ່ແຜນເຂົາ ປິດຕຳແໜ່ງບຣອນ ຊິນເວີໂກ ໃສ່ກໍຂອງງານ 50% ນີ້ນະ
คนเขากับคนเขา
ແລ້ວແຕ່
บ่
ບໍ່ກ່ຽວ
บ่ได้
ເວລາໄປຈັດປະຊຸມກໍບໍ່ໄດ້ປົນກັນ.
ແມ່ນບໍ່ ຄືວ່າປົນກັນ.
ເຈົ້າຟັງຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ເລື່ອງດອກ.
ພວກອາຈານຢູ່ອີຫຍັງກໍລາວກໍເຮັດແຕ່ລາວ.
ຂອງຂ້ອຍຂອງລາວ.
ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ
ໂອ້ຍ ບໍ່ຮູ້ເລື່ອງ. ເຂົາເວົ້າໄປຈະບໍ່ຈັກ
ແລ້ວກໍເຮັດແຕ່ແສງສະຫວ່າງ.
ແມ່ນ ເຂົາເວົ້າແຕ່ຂອງເຂົາແຫຼະ ປະຊຸມແລ້ວເຮົາບໍ່ຮູ້ເລື່ອງດອກ ຄົນລະສາຍຄົນລະແບບກັນ ເວົ້າກໍບໍ່ຄືກັນ. ຂອງເຮົາເວົ້າພຽງລາວ ແຕ່ເຮົາໄດ້ຂາຍສອງຢ່າງ ມັນເຂົ້າແຜນເພິ່ນສອງອັນ ແລ້ວເຂົາເວົ້າແຕ່ອັນດຽວ. ຕຳແໜ່ງຕ່າງກໍອັບໃຫ້ເບິດແລ້ວເດ້ ທີມງານ ທີມງານຊື້ກອງແມ່ໄຊຍະສີກໍລົງໃຫ້ເບິດ ຝັ່ງນີ້ເບິດ
ບໍ່
ເອົາມາໃຫ້ໝົດເດ້ ເຫຼືອແຕ່ເຂົ້າໃຈແລະເຄື່ອນໄຫວເອົາເງິນເທົ່ານັ້ນ ຄັນບໍ່ເຮັດກໍມັນບໍ່ໄດ້ເງິນເທົ່ານີ້ແຫຼະ ບໍ່ມີຫຍັງຍາກ ແບບເປັນແປນນີ້ແຫຼະ ເຮົາບໍ່ເຮັດເຂົາກໍເຮັດຄືເກົ່າ ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ເງິນເທົ່ານີ້ແຫຼະ ຊິມີຫຍັງ <laughs> ວ່າເຖິງວ່ານະ ບໍ່ມີຫຍັງ ຢ່າງອື່ນເຂົາເຮັດເບິດແລ້ວ. ຕົວນີ້ໜ້າວຽກເຂົາບໍ່ລ້ຽງ ຕົວນີ້ກໍຄືຈັດທຳມີດຕິງກ່ອນ ເຈົ້າວ່າ
ມີດຕິງກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ ເອົາເຮືອນແຕ່ຜູ້ລ້ຽງນີ້ ຖາມແຕ່ເອົາມື້ໃດຊື່ ເອົາຄົນຫ້າຄົນນີ້ມານີ້ ຫ້າຄົນນີ້ມາ ເທົ່ານີ້ເອງນີ້ ຫ້າຄົນຊິເອົາມື້ໃດ ຫ້າຄົນຫົກຄົນກໍຢ່າ ແຕ່ວ່າໃຫ້ໄດ້ຫ້າຄົນນີ້ຢ່າງຕ່ຳ.
ຢ່າງບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຫ້າຄົນປຶບ ຄັນໄດ້ຫ້າຄົນນີ້ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງຖ່າຍຮູບ ນັ້ນ ສົ່ງຂໍ້ມູນບໍລິສັດເດ້ ເຮົາໃສ່ກາເຟໜຶ່ງກ່ອງ ບໍ່ເລື່ອງຈ່າຍເອງດອກ. ແລ້ວກໍຖ່າຍຮູບເບີກຂອງນີ້ ຄັນບໍ່ເອົາຕາມນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ ກໍເຮັດຫຍັງບໍ່ມີຫຍັງຫັ້ນນະ ຄວາມໝາຍ ຄັນວ່າເອົາມາ 10 ຄົນ ໄດ້ສອງກ່ອງ. ເຂົ້າໃຈບໍ່ຄວາມໝາຍ? ຈະໄດ້ໜຶ່ງຫຼືໄດ້ສອງກໍແລ້ວແຕ່ເອື້ອຍຊິເຮັດ ຄວາມໝາຍນະ. ມາທີ່ນີ້ເນາະ ເອົາຫ້າຄົນນີ້ກ່ອນນີ້ມາຄຸຍກັນກ່ອນເນາະ ວ່າລາຍລະອຽດຈັ່ງໃດ ດຽວບໍລິສັດຊິຄຸຍໃຫ້ເອງ. ກໍລອງຄິດເຊີເວເບິ່ງວ່າຈັ່ງໃດນະ ເພາະວ່າຄືພໍ່ແຂວງລາວກໍເປັນ VP ຢູ່ແລ້ວເດ້ ມັນບໍ່ກ່ຽວກັນ ມີແຕ່ວ່າເອົາມາຟັງແລ້ວຊິວາງແຜນຂັບເຄື່ອນບໍ່ ເພາະວ່າໂຄວິດມັນໄປໃສບໍ່ໄດ້ ມາໃສບໍ່ໄດ້ ມັນເລີ່ມໄດ້ແລ້ວ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ເດີນ
ເຮົາກໍເດີນ
ເນາະ ໃຊ່ຊັ້ນ. ກໍມີແຕ່ລາວມາປະຊຸມ ມີແຕ່ໝາຍວ່າໜຶ່ງ ພໍ່ແຫວງ ສອງ ໃບສີ ກໍສະໝັກ ຜູ້ໃດໃບສີຢາກເອົາມາກໍໄດ້ ເພາະວ່າໃບສີເອົາມາລວມໃຫ້ຜູ້ລ້ຽງຫາຄືເກົ່າເດ້ ເພາະວ່າລາວ
ລາວກໍບໍ່ທັນໄດ້
ບໍ່ທັນໄດ້ເງື່ອນໄຂ. ບັດນີ້ມີແຕ່ມາຟັງແຜນປຶບແລ້ວ ລອບໜ້າລາວຢາກເອົາບໍ່ ກໍໃຫ້ເຮົາໄປຕິດກັບລາວ. ທຳອິດນີ້ເອົາເອື້ອຍບໍ່ລ້ຽງໄປລະກ່ອນນີ້. ບັດນີ້ຫຼັງຈາກເຂົາຊິເຄຍກັບຫ້າຄົນນີ້ເອງວ່າຈັ່ງໃດ ຄັນໃຜມີສະໝັກສະໝັກກະແລ້ວແຕ່ເຮັດໄປ ເຂົ້າໃຈຈັ່ງໃດກໍຕາມນັ້ນ. ຫຼັງຈາກກໍວາງແຜນວ່າຊິຈັດເຊັນເຕີ ເຂົາຈະຄຸຍກັນນີ້ເອງດອກ.
ເອົາຄົນທີ່ເຮົາສະໝັກໄວ້ກ່ອນນະ.
ແມ່ນ ເອົາງ່າຍຊະ ແມ່ນ ຕອນນີ້ເອື້ອຍວາງແຜນວ່າຈັ່ງໃດກໍຕາມນະ ເອື້ອຍຊິເຮັດເປັນອາຊີບໃຫ້ມັນມີເງິນນີ້ນະ ຢາກລຸກໄດ້ເດີນໄດ້ ເອື້ອຍຊິເອົາຜູ້ໃດມາສ້າງໃຫ້ມັນເດີນໄດ້ນີ້ນະ ແຜນເອື້ອຍນະ. ແລ້ວມາພໍກະເທີນ ມັນກໍບໍ່ມີຫຍັງເກີດຂຶ້ນ ແມ່ນບໍ່ເອື້ອຍວ່າ? ມັນກໍບໍ່ມີຫຍັງແຫຼະ ເອົ້າ ມັນບໍ່ຄຸ້ມເດ້ກັບກາເຟໜຶ່ງກ່ອງ. ສ່ວນມັນນະ ແມ່ນບໍ່ລະ? ສະນັ້ນຄືຄົນນີ້ ເຮົາໄປຈັບຫົວຄົນເກົ່າຫັ້ນມາກ່ອນ ຜູ້ໃດລະ?
ເອົາຄົນເກົ່າ.
ແມ່ນ ໜຶ່ງນີ້ພໍ່ແຫວງ ເກັ່ງບໍ່ເກັ່ງບໍ່ຈັກດອກ ເອົາມາເຂົ້າໃຈກ່ອນ.
ສອງ ໃບສີນະ.
ສອງ ໃບສີ.
เนาะ ใบสีสาวไผมาก็นับมาเป็นผู้สามบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
อืม
เนาะเอาอันหยังก็ไอ้หยังก็
น้องกอง
แล้วแต่คนที่ยังบอกกันได้อยู่
อืม
แล้วเขาจะบอกกันได้อยู่เฮ็ดหรือบ่เฮ็ดบ่สำคัญแต่สำคัญมันเกิดขึ้นตัวนี้ก่อน บัดมาเปิดทางบริษัทสิบอกเอง
อืมอืม
ว่าเรื่องบริษัทว่าเรื่องวิธีขับเคลื่อนเขาสิเว้าเขานี้เอง บอกปึ๊บแล้วเจ้าจะได้บ่บัดนี้
อืม
เขาเจ้าจะได้บ่จะได้ไปให้บริษัทไปซอยเจ้าบ่ ซอยหยังซอยทำมีตติ้งบ่หยังบ่เขาสิไปเองแล้วก็มันก็ขึ้นมา แค่นี้ เวียกเอาตอนนี้ก่อนนี่สปีดมันก็เกิด
อืมอืม
แล้วบริษัทเขาสิเว้าเองดอก เขาสิเว้าเองจัดการเองหยังเองเบิดแหละตอนนั้นแล้วแต่แต่เอาอยู่นี่
อืมอืม แต่เฮาหามื้อเนาะหา
หามื้อตัวนี้มันก็มีมื้ออยู่วันอาทิตย์ หน้าได้บ่
อันนี้วันอ่ะ วันข้าทิศหน้าหนาพุ่น
แม่นวันที่10แล้ว
ที่วันที่10พุ่นเนาะ อืมอืม
วันที่10หรือวันที่9
สิโทร
วันที่เก้า
วันที่9
เกินเขาไว้สิโทรอันนี้เขาไว้ว่า
วันที่ 9แหละ
วันที่ 9 เป็นหยังเพราะว่าเรามีคิวเด้คันกายเราก็บ่มี
เป็นวันที่เก้าเนาะ อืมอืม อืมอืม
บ่แม่นบ่มีให้เอื้อยนี่แหล้วเพราะว่ามันมีบ่อนอื่นเพราะวันที่9เราสิมาเราสิคุยให้ก่อน
อืม
คุยเดี๋ยวปั๊บเนาะวันที่9เนาะคุยปึ๊บตัวนี้ปึ๊บหมายว่าเราเฮ็ด
จักโมง
เอื้อยเอาจักโมง
ตอนสวย
ตอนสวยบ่
แม่น
เฮาหั่นจักโมงก็ได้เด้ออาจารย์ที่สิ
ตอนสวยประมาณ
สวย
12 โมง 1 โมง
บ่ายโมงไปเนาะสิบอกเขา
เฮา บ่ายโมงปลายซะ
เพราะว่าแล้วจาก
เนาะเออ
กินข้าวกันแล้วก่อน
นี้แล้วเราก็กลับเมือนอนเซกองนั้น
อืม
เพราะว่าแล้วจากนี้พุ่นน่ะสิไปนอนเซกอง
เอาบ่ายซะเที่ยง3 โมง 4 โมงอาจารย์บ่นอนเซกอง
เออ แม่นแล้วยังไปนอนเซกอง
เฮาร่วมกันกลางคืนก็ได้ติ
ตอนเช้าพระสิรู้ก็9 10 โมง9 โมง 10 โมง
ก็แต่ว่ามันก็สิเด้อโพดเนาะ
มันสิดึกเพราะว่าคันเราคุยกันว่า มันบ่ายขึ้นเนาะหมายว่ามันสิจบแล้วมันสิเคลียร์
เอาส่ำบ่ายไปเนาะบ่ายๆบ่าย
เพราะว่าเราคุยกันจะมันก็ฮอดค่ำอยู่แล้วแต่ว่าคันเริ่มค่ำมันสิดึกแม่นบ่นะ
2 บ่าย 3 อืม มันสิเด้อ
ความหมายนะ
แม่น
มันนี้ก็เลยเราคุยกันจนฮอดค่ำแล้วเราก็สิเดินทางไปเซกองไปนอนพู้น
อืมอืม
นอนพู้นแล้วปั๊บหั้นก็คือตื่นมาต้องเฮ็ดเวียกกับพวกเซกองแล้วก็
อืม
เผลอๆขอนแลงปุ๊บนอนอีกคืนหนึ่งอีกจังซี้นะ แล้วก็ตื่นมาเคลียร์ต่อ
อืม
แล้วก็ไปสาละวันแล้วก็มาแว่นไปสาละวันต่อ
อืมอืมวันที่ 9โอเค
อันนะ อันนั้นจะว่าดีแท้คันว่าพวกไอ้พวกเราบ่มีเวียกหั้นฮ้วยจะให้เราไปเบิ่งเวียกนำพู้นแหล้วคันว่าเป้าหมายเรานะ
อืมตอนนี้เนาะ
คันหั้นแหละจังว่า
ลูกค้ามันที่สุด
ก็เลยว่านี่คือจุดที่ต้องเฮ็ดตัวนี้คือเข้าใจหลายหรือบ่เข้าใจหลายบ่สำคัญเขาจะบ่นว่านี่จัดให้ได้ก่อน
จัดตัวนี้มันได้ก่อน
แม่นก็คือเอื้อยเป็นเจ้าภาพหลักแล้วก็เอาคนเก่ามานี่หาคนขึ้น
อืม
คันเอื้อยจะได้สองกองเอื้อยก็เอา10คน ตัวนี้เอื้อยบ่ต้องมองประโยชน์อื่นประโยชน์เอากาแฟฟรีกินฟรีนี่ก่อนดูแลสุขภาพ โดยที่บ่ต้องซื้อ
อืมอืม
คือเท่านี้แหละห้าคนได้หนึ่งกล่อง
อืม
10คนได้สองกล่อง
สิใหม่หรือเก่าก็อย่าว่าแต่ส่วนมาได้ว่าแต่เอามาได้เนาะ
แล้วแต่ แม่นเอามาได้แล้วแต่เอื้อย
ว่าจะได้มาหาคน
เพราะว่ามันสิมีใบนำพาเพราะน้องต้องไปเอาใบมันสิมีใบให้ลงชื่อแล้วก็เอื้อยเซ็นหยังเซ็นเนี่ยเพราะว่าตัวนั้นเราไปแจ้งบริษัทเอาของมาให้
อืมอืม อืมอืมอืม
แต่ว่าน้องเบิกให้แล้วน้องไปเบิกมาแทนซื่อๆเท่านั้นเองเอื้อยอยากได้ฟรีเอื้อยก็เฮ็ดเอาตามนั้น
อืม
บัดนี้บริษัทเขาจะคุยเองแล้วก็เอื้อยจั่งไปฟังตามโอ้เป็นแบบนี้เนาะเออเขาจังจบแล้วปึ๊บเขาจังวางแผนต่อบัดนี้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด
อืมอืม
เอื้อยยังมาตั้งใจฟังตอนนั้นหั้น เข้าใจเนาะ
ไปขับเคลื่อน
แม่นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหาเขาจะว่า หาคนแต่กองหนึง
หาคนก่อน
เพราะว่า VIP ยังเอ่ยมีบ่ได้เด้เอ่ยบ่ได้ไปลงทุนแล้ว
แม่น อืม
แล้วก็พังบริหารนี่ก็มีแล้วที่พังของไสโฮมมีแล้วมีแต่ว่าหาคนนี่เริ่มเวียกเลยนี่หาคนกองหนึง10คน2กอง
อืม จะเริ่มสตาร์ทเวียกก่อนเนาะ
แล้วก็เอื้อยอยากให้ไป10คนอยากหยังใบสีเอามา 3ผู้นั้นเอามา 2สิเป็นหยังวันถึง10 เอื้อยเป็นคนใดคนเดียวเพราะบริษัทเขาบ่ได้เงื่อนไขเด้
อืม บัตรจันใจสอง บ่ อืม
บัดพอเขาฟังแล้วปึ๊บโอ้รอบหน้าพ่อเฮ็ดเองเด้อแม่เด้อน้องเฮ็ดเองเอ้ออ้ายเฮ็ดเอง
มันก็สิไป
แล้วแต่บริษัทไปเฮ็ดเองเอื้อยก็คือบ่นำก็มาอยู่แล้ว
เองเนาะ อืม
เข้าใจเนาะแค่นี้ก่อน
โอเคเอาซ้ำนี้ก่อน
เออส่ำนี้ก่อนมีแต่ว่าหน้าที่เอาได้แต่วันที่9ได้เอื้อยต้องเกินแต่ก็วางแผนว่าวันที่9ต้องเกิดได้
อืม
คำบ่ได้อีหลีต้องหาคนก็อย่างน้อยได้กาแฟ เข้าใจเนาะ
โอเค
เออนั่นแหละเพราะว่าใบซีนี่เกินนั่นแหละเพราะบอกเราแล้วมื้อวานก่อนก็แวะเรา
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วบอกว่าเดี๋ยวมื้อหน้าเด้ออาทิตย์หน้าเด้อสิไปหา บ่เลี้ยงก่อนไอ้พวงก่อนแล้วก็อันนั้นเดี๋ยว
จะมาจะแว่แล้วบ่
มีสุตอนไปดูเด้
โอ้เออ
เออไปแล้วก็เด้ยๆๆแล้วก็ว่า
เออ
มีแต่จังเกียมว่ากันเว้าแล้วนะ
เออ
บาซีได้ว่าแล้ว
โทรใส่แล้ว
เออเจ้าก็มีแต่ว่าสรุปกับเรา
อืม
ตามนั่นแหละพาคนมาฟังสองสามคนก็ได้มากินกาแฟหยังฟรี
อืม
มาลงแพ็กมา
เฮ็ดคือเก่าเฮาเนาะ
เออเฮ็ดคือเก่าเฮาแล้วบริษัทจะไปเฮ็ดเองดอก
เหินห่างกันเหิงแล้วติมาอันนี้
อืม นั่นแหละเอาเฮินห่างก็บ่แม่นเฮาเฮินห่าง
เออสำคัญบอกว่า
เออบ้านเมืองเฮินห่างเฮา
เออ
<laughs> แน่ประมาณนี้
นั่นแหละจังว่า
ก็เลยว่าเอาแบบนี้ก่อนเด้อ
เออ
5ถึง10 คันเก้าคนก็ได้กล่องเดียวเด้
หา บ่
ตามโลด คัน 6คนก็ได้กล่องเดียว
อืม อืม
เก้าคนกล่องเดียวคัน10คนสอง
อืม
คัน11คนก็สองเออเอาประมาณนี้อะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นกฎเด้
โอเค
โอเคเนาะเอาคิดแต่เท่านี้พอแล้วก็ให้มันเกิดวันที่เก้าถ้าเกิดวันที่เก้านี่โอกาสจะเติบโตมีสูงบัดนี้
ไปต่อได้เนาะ
ไปต่อได้แล้วแค่นี้เอ้ยบ่ให้ยาก
อืม
เนาะเดี๋ยวจะให้
โอเค
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.